สวัสดีจ้า ชาว เอฟ ซี มื้อนี้สิพามาดูข้าวจ้าจะเกี่ยวแล้ว เหลืองหมดแล้วจ้ะ เขาบอกว่าจะมาลงวันอาทิตย์ไทยเนาะ เนี่ยจ้ะข้าวฉัน อันอยากนอนก็นอน อันอยากตั้งก็ตั้งอยู่ แต่ว่าน้ำมันแห้งหมดแล้วเหลือบิ่งเดียวจ้ะ บิ่งติดสระ บิ่งหนอง บิ่งนั่นแหละ น้ำยังไม่แห้งเนาะ เนี่ยจ้ะ วันอาทิตย์จะได้ลงมือแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ส่งกำลังใจให้ลำใยบ้านนาด้วยเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ